คนนั้น ชามอยู่กุฏินู่นนะ ไอ้คนนั้นมันเก็บไปเนี่ยอยู่กุฏิหลังใหม่อ่ะ
ฝั่งนู้นนะ
อยู่ในหม้อ เชิญจ้าเชิญ เป็นไงเอา
มาถวายเพลค่ะ
เป็นไงเอา
ครับในทุกครั้ง นั่งกับป๋านี่แหละอ๋อครับครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วก็ไม่ได้เรื่อง
ไม่มีไม่ใช่อย่างนี้
ว่าจะ ไอ้น้ำมันนั่นอยู่ไหนมันน่าจะไปจบอีก
ครับคนโตครับปิดเทอม
เหรอ มันมีน้ำ
แจกลูกน้องหมดแล้ว
เอาชามใหญ่
เดี๋ยวว่าจะไปแจกฝ่ายบุคคลกับฝ่ายการตลาด
ฝั่งนู้นเลย
เพิ่มเข้าไปหลวงพ่อ
หลวงพ่อถอดได้ไหมเนี่ยเราก็ใส่
ได้
ได้
อันนี้ใส่ประตู
พ่อบอกแจกไม่หมด
ยาง
มาถวายหลวงพ่อ
ไปเข้า
เมื่อวานมาเข้าห้องน้ำฟรีวันนี้ได้ซื้อมา
โอ้ สุดยอด สุดยอด
เดี๋ยวนิมนต์มาอีกก็ได้
สององค์
สององค์สององค์สามองค์
สามองค์จ้ะ
เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิทิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติวันโนสุขัง พะลัง สาธุ ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญอะไรก็อธิษฐานถึงลูก ให้ บารมี ลูกค้ำจุนพ่อแม่ให้พ่อแม่ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง อย่ามีอุปสรรค เนี่ย มีพยาบาลอยู่ข้างวัดเนี่ย มันมาเล่าให้ฉันฟังนะ มัน ไม่รู้มันคิดเองไม่รู้ไปเข้าเวร ที่โรงพยาบาลพุทธราชนภาลัย ตอนออกจากเวรก็สายๆเงี้ย 3-4 โมงเช้าออกจากเวร ก็ลงมาจะกลับบ้าน ก็นึกถึงลูกในท้อง อธิษฐาน บอกลูก ถ้าลูกมีบารมี คู่บุญกับพ่อกับแม่นะ เดี๋ยวแม่จะฉีกลอตเตอรี่ เดี๋ยวให้แม่โชคดีนะลูก เชื่อไหมมันถูกลอตเตอรี่2 คู่รางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งด้วยนะ
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
รางวัลที่หนึ่งด้วยเนี่ยทุกวันนี้ยังมีคนมาขอเงินมันอยู่เนี่ย
แถวนี้มีลอตเตอรี่ขายไหม หนูจะไปซื้อ
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานลูก ยังบอกคุณนัทอยู่เนี่ย บอกพยาบาลบอกเนี่ยอธิษฐานลูกให้ดีนะ ลูกในท้องเนี่ย มีพระเดชพระคุณเหมือนกันนะ เนี่ยพยาบาลนี่เหลือเชื่ออย่างว่า โอ้โห พอมาถูกหวยแล้วมันร้องห่มร้องไห้ เออร้องไห้นึกถึงลูก
ครับ
ที่มาเกิดด้วย
นี่อยู่ในท้องไอ้ตัวเนี้ย ผมไม่ถูกหวยมา7-8 ปี ถูก3 รอบ ได้เกือบแสนนะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้ถูกเต็ง
เขาเรียกว่าลูก
ถ้าถูกเต็ง
ลูกให้คุณนะ
ได้แค่ตัวเนี้ยได้ทีละ2-3 หมื่น
ไปหาป๊าป๊าก่อน
เพราะฉะนั้นต้องอธิษฐาน
แต่หลังจากคลอดมาแล้วนะ ไม่ถูกเลย
ตอนนั้น